เราทำคลิปแบบ
ได้
NP ไหม
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมอ่ะเอ้ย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 ทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หลังไอ้หลังใจเย็นไอ้หลังไอ้หลังใจเย็นไอ้หลังไอ้หลังร้องไห้ดีหลัง
เอ้ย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 
หลังร้องไห้ดีหลัง
เอ้ยเอ้ยพี่รอเล่นเอ้ย
โอ้ยหลังเดี๋ยวซื้อจักรยานให้หลัง วันนี้เชฟกระทะเหล็กมาทำอะไรครับ
ต้องดีมนี่ดีมมีตังค์ได้ไง
วันนี้ผมโดน
นะ
ที่จริง
มีตังค์ได้ไง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไม่จบเลย
มีตังค์ได้ไงฮะ
ถ้าถามว่าผมเนี่ยมีตังค์ได้ไงครับช่วงนี้ก็พูดตรงๆเลยนะอันนี้ขอแบบตรงๆเลยดูใต้คอมเมนต์ครับ
อ่า ใช่
พี่ครับพี่ขายหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขายหมูจนผมออกมาแต่งนะครับผม
พี่รักประยุทธ์ไหมครับ
ไม่หนักครับ
ไม่รักผมเหมาหมดเลย
เฮ้ย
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 แต่พี่รักประยุทธ์
รักอะไรครับ ฮะ
เขาบอกว่าคนรักประยุทธ์อะไม่บ้าก็สติไม่ดีแต่พี่ก็สติดีนะ
ก็สวัสดี7โหลคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง MNJ TV ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องมะม่วงนะครับวันนี้ผมก็มากับรถคู่ใจของผมนะครับผมมาแต่งสีน้ำเงินนะครับผมคุณผู้ชมครับก็ ผมก็ไม่อยากจะแอคอะครับผมคุณผู้ชมคือ เนี่ยอุ้ยม้ามันพยศครับม้ามันพยศนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการไม่มีคลิปจะลงครับผมคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถมัดแต่งของผมกันเลยดีกว่านะครับผมก็รถมัดแต่งของผมเนี่ยนะครับผมก็เอาไว้เหยียบแตงโมได้นะครับเรามาเกาะบารมีพี่เนมดังนะครับผมนี่พี่เนมของผมนะครับนี่คือพี่ชายของผม
เอาพวกออกรถตามพี่เหรอ
ใช่ครับสีน้ำเงิน ใช่ผมชอบพี่ไงผมก็เลยแบบไอ้นี่เลยแบบทำตาม
พี่มีเมียแล้ว
อะ
พี่มีเมียแล้ว
แต่ผมเป็นเมียคนที่สองไม่ได้เหรอ
ได้เป็นจิ๊กได้อยู่
เดี๋ยวผมถูสบู่ให้
เดี๋ยวพี่จะทำสบู่ตกด้วย
อ๋อ คนนี้
ดราม่าครับทุกคนครับ กูบอกแล้วให้ออกอู่กู MNY Auto
ไป
MNY Auto
แรงม้าอยู่เดี๋ยวเจอกัน
จูนแรงม้าหรือจูนอะไร คุณแอล
L Auto
แอลออโต้อะไรนะสโลแกนของคุณแอลคืออะไรนะ
อ้าวลอยโดนอะไรมาครับเนี่ย ร้านบอก
สโลแกนวันนั้นที่พี่โทรมาหาผมอะไรนะ
MNY Auto หน้าร้านดีหลังร้านพังยินดีให้บริการ ขับ3วันเครื่องเหลืองขับ10วันเข้าอู่ขับวันแรกแถมโปรโมชั่นล้อดัง1ข้าง มาพร้อมกับระบบช่วงล่างแม็กลาลอย
เหรอ
กันกองมาอย่างดี
เฮ้ย
คุณภาพรถตลาดเคยชนมาแล้ว3รอบแต่ว่าเราเก็บสีเนียนมาก
อ่ะ อันนี้ก็ข้อดี
อันนี้คือข้อดีแล้วข้อเสียครับข้อเสียไม่มี
ข้อเสียคือ
ข้อเสียไม่มีเลย
ไม่เลย
ไม่มีเลย
ข้อเสียไม่มีเลยเพราะว่ามันเสียหมดไปหมดเลย เสียหมดเลย
นี่ล่าสุดบ่นแล้วโอ้ซื้อรถมายังไม่ได้ขับไม่ถึงเดือนเลยเข้าอู่เป็นเดือน
มัดแตง2019เหยียบทีนึงโอ้โหเหมือนคานน่ะเดินเอาดีกว่า
ไอ้ปากดีเลย
บืนไม่ไปแล้วทีไม่ไปแล้วที
กูลองกูจูนแรงม้าเสร็จก่อนมึงเจอกูแน่
จริงๆนะจริงๆถ้าผมขับรถในทีมนะเหมือนรถมันพูดได้อะมันพูดกับผมอะถ้ารถมันพูดได้นะรถมันจะพูดคำว่าโอ้
เขาบอกว่า ขอเถอะ
ยทีมกูไม่ไหวแล้ว
เอางี้มึงแลกกูไปเลยเอาลง
อย่าเหยียบกูเลย
โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บเด็กเทพสปินนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร FreeFire นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมฉลองเปิดเว็บใหม่เติมเงินคูณ2อันดับแรกนะครับเราต้องมาที่เติมเงินนะครับผมมันมีทั้งหมดเติม wallet เติมซองของขวัญแล้วก็เติม TrueMoney นะครับก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับผมมาแล้วเราก็เติมเงินเลยนะตอนนี้เครดิตเข้าแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มวงล้อเพชร FreeFire กันดีกว่าครับสุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับผมมาเลยฮะครั้งแรกครับผมดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่าเราจะเกลือหรือเปล่าครับน้องๆ10ถึง99เครดิตนะครับผมแต่ผมได้กลับคืนมา13เครดิตทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย 3,697 เพชรครับผมทุกคนครับโอ้เขาบอกว่าเช็คประวัติด้านล่างเลยนะครับผมเราได้บัตร Garena 1,000 บาทแล้วเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผม 3,300 ใช่ไหมแล้วก็มาดูกันในเกมดีกว่าว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีเพชรทั้งหมด 5,000 กว่าเพชรนะครับผมคุณผู้ชมครับคือบอกเลยว่าอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับผมที่เว็บเด็กเทพสปินนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับ
ไหนๆมึงก็บอกรถกูดีแล้ว
ฮะ
แลกกันไปเลย
ดีไม่มีที่ติเลยอ่ะ
รถไม่ตีไง
ก็มึงเดินไปคือมึงมีทุกที่เลยไง ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ยปากดี
ทั้งคันเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยทำไมนายปากดีอย่างงี้วะรับไม่ได้เหรอเฮ้ย
นี่รถผมนะครับผมก็มี สะเก็ดน้ำถึงแม้จะสกปรกนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือผมกับจานทีมเนี่ยสโลแกนคนละอย่างกัน
ครับ ครับ
ของจานทีมเนี่ยภายนอกดีข้างในเละของผมเนี่ยข้างนอกเละ
อืม อืม
ข้างในเนี่ย นี่อะไร เมื่อกี้ฟุกเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกยังไง
very good รู้สึกแบบสะอาดกิ๊บ
ของกูก็สะอาดเหมือนกัน
เวลาผมไปนั่งรถพี่ทีมผมรู้สึกมึนหัว
เพราะว่าอันนี้
พี่ทีมตดครับ
เอ้าฟุกทำไมเอาพลอยมาเนี่ยแล้วแม่เขาไม่ว่าหรอ
เอ้า ขอกอดน้องพลอยได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาผิดคน
แม่เขาไม่ว่าเหรอเนี่ย
ไม่ว่า
ทำไมแม่เขาไม่ว่าล่ะ
ไปขอมาแล้ว
เอ้าเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้นะน้องคนนี้พี่ห่วงนะ
ไม่ ได้เป็น
แฟนในอนาคตครับ
ได้ไงเขายอมหรือเปล่าแล้วมึงไปถอดทำไมถ่ายแต่กูเนี่ย
อ่ะ
คนอื่นบ้างไงดีไง
ผมเกาะพี่เนมดังไงวันเนี้ยสวัสดีครับ
ครับขอเสนอนะครับผมนี่ฮะ
ครับ
นี่
เฮ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งลงพี่ทีมอย่าเพิ่งลง
ทำไมไม่ลง
เฮ้ย
ทำไมฮะ
มันกลับไม่ทัน
เฮ้ย
กลับทัน
เฮ้ย เฮ้ย
พี่จิรายุ FC อะพี่
ดรีมเมอร์นี่ดูทุกคลิปจริงๆจริงๆ
ดูคลิป FC
ใช่
พี่จิรายุครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับไอทีมโทรศัพท์เข้า
ฮัลโหลครับผมว่า
ถ่ายไม่ได้ด้วย
เอาตัวเอง
อ้าว
นี่นะครับ Air Max ขายต่อนะครับ
แอร์แม็กขายต่อ
อันนี้ Air Max สีทองหายาก
200 ก็ไม่มีใครเอา
โอ
อันนี้พูดจริงตอนนี้ช่วงนี้โควิดผมไม่ค่อยมีตังค์
้ อ่า
ขายต่อ 15,000
อืม
นะครับ
บอกวิธีหาตังค์เขาไปดิ
อยู่ที่หาตังค์
อืม
แม่เอกเอา
ง่ายๆ
ถ้าหาตังค์ในเกม Free Fire เป็นไง
ถ้าหาตังค์ในเกม Free Fire
ใช่ครับ
ก็ไปของแม่
<laughs> กูตัดลงนะ
ไอ้กูรู้มุกแล้ว
อันนี้คือคลิปอะไรอ่ะ
อันนี้ก็รถพี่เองนะครับผม
ไม่มีคลิปลง
อันนี้รถพี่เอง
ครับ
ก็แบบมีบ้านมีรถ
อืมอืม
ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมเอาตังค์มาจากไหน
เอามาจากไหนฮะ
ทำงานสิ
วันนี้เชฟกระทะเหล็กมาทำอะไรครับ
ต้องดีมนี่ดีมมีตังค์ได้ไง
วันนี้ผมโดน
นะ
ที่จริง
มีตังค์ได้ไง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไม่จบเลย
มีตังค์ได้ไงฮะ
ถ้าถามว่าผมเนี่ยมีตังค์ได้ไงครับช่วงนี้ก็พูดตรงๆเลยนะอันนี้ขอแบบตรงๆเลยดูใต้คอมเมนต์ครับ
ใช่
พี่ครับพี่ขายหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขายหมูจนผมออกมาแต่งนะครับผม
พี่รักประยุทธ์ไหมครับ
ไม่หนักครับ
ไม่รักผมเหมาหมดเลย
เฮ้ย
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 แต่พี่รักประยุทธ์
รักอะไรครับ ฮะ
เขาบอกว่าคนรักประยุทธ์อะไม่บ้าก็สติไม่ดีแต่พี่ก็สติดีนะ
วันนี้เราอยู่กับเชฟกระทะเหล็กจานทีม
จริงวันนี้ผมติดถ่ายรายการ Master Chef นะครับกระทะไหม้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องสละเวลาเพราะว่าเกมเป็นโจ้จ้างผมมาย่าง
เฮ้ย อ๋อครับ
อะไรให้กินนะครับทุกคน
ครับผม
ค่าตัวผมก็ชั่วโมงแล้วประมาณ2 ล้านนะครับ
อ๋อ
มาย่างให้มันกินนะครับ
ครับผมเฮ้ยมาดูกันดีกว่าว่า
กินเลย
MNJ กินครั้งแรกจะรู้สึกยังไง
เฮ้ยเปิดหน้า
เฮ้ยทุกคน
เปิดหน้า
เปิดหน้าครับเฮ้ยเขากำลังจะกิน
มานั่งตรงนั้นกัน
เขากำลังจะกิน
ยูเพิ่มอีก500,000
เขากินแล้วเฮ้ย เฮ้ยเขากินทิพย์ครับทุกคนเมื่อกี้เขาหลอกครับ
ใครมันเอาพลาสติกลงไปใส่ด้วยว่าทำไมควันมันเยอะจังวะ
เป็นไงฮะ
ไอ้ฟุกแน่นอนเลยที่เอาพลาสติกไปใส่
เผ็ด
เดี๋ยวทุกคน
อ้าว ออกจากครอบครัวฟ้าไปเลย
เอาไงพี่
เออ
เอไปอยู่ NT แล้วนี่
เฮ้ยไม่ตอนเราไปถ่าย MV เผา
ไม่ เผาขอเผานิดนึง
เออ
นี่อันนี้จริงๆฟ้องเลย
นี่ ใช่ มีคลิปหลักฐานช่องพี่อิ่มเลย
มีหลักฐาน ย้ายแก๊ง
ใช่เขาบอกเขาจะย้อมหัวดำไปอยู่กับ NT แล้ว
สรุปอยู่ในครอบครัวหัวฟ้าปะเนี่ย
หัวดำนะครับ
เฮ้ย เราทำคลิปแบบ
ใช่
NT ไหม เอ้ยเอ้ยทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมอ่ะเอ้ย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 ทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หลังใจเย็นไอ้หลังใจเย็นไอ้หลังไอ้หลังร้องไห้ดิหลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลังร้องไห้ดิหลัง
เอ้ยเอ้ยพี่ก็รอเล่นเอ้ยเฮ้ย
โอ้ยหลังเดี๋ยวซื้อจักรยานให้หลัง
เดี๋ยวพี่ซื้อจักรยานให้พี่ซื้อจักรยานให้สองคันพี่ซื้อจักรยานให้เฮ้ยเฮ้ยพี่ซื้อจักรยานให้เฮ้ยมึงก็มางอมันดิเฮ้ย
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเดียม
เฮ้ยวันนั้นดีมเล่าให้พี่เนมฟังดิเขาล้อพี่เนมว่าอะไรอะ
อ๋อ
อ่า
เขาฝากสารมาถึง MJ เขา
เอ้ยได้อยู่
อ่า
บอกว่า
อันนี้เอาขึ้นได้เลย
นี่เขาอยากทำอะไรนะคนชอบดูมากพี่เนมร่างยักษ์
อ่า อ่า
เขาบอกชอบดู
เขาไปถึงเขาบอกเลยเขาอยากทำแบบพี่เนม
อันนี้ผมไม่ได้ล้อเลียนมานะทุกคนเรารู้จักกันนะอย่าดราม่า
อาจจะเดาว่า ครับ
ครับ อะไรฮะ เออ
นี่นะนี่นะล่างนะ
หลัง
เดี๋ยวพี่ไม่ซื้อจักรยานให้นะ เจ้าของช่องแม่งแทบไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาละฮะ ทุกคนฮะตอนนี้คือเรากำลังใช้แรงงานนะครับทุกคน เป็นไงฮะทุกคน
ตอนเด็กๆนี่เขาอยากเอาไม้ไปแหย่เลยอ่ะแต่ว่าพ่อไม่ให้แหย่
ทำไมฮะ
แย่
แหย่ไฟไง
ทำไมอ่ะ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวอย่าเล่นไฟโตมาแล้วไม่มีใครห้าม
เล่นอะไรแทนหมดนะ
เล่น FreeFire
อ๋อเล่นฟรีไฟ
อ๋อเกม
เกมดีคุณภาพดี
นึกว่าเล่นอะไร
ใช่ ล่าสุดเอาบัตรสร้างห้องออกไปแล้ว
เอาไปทำเชี่ยอะไรแล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย
เอาแมวออกไปวะให้ไม่เข้าใจเลย
เสียใจว่ะ
ใส่เซิร์ฟไม่พอไง คนไปสร้างห้องทำคลิปหนึ่งๆอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
เฮ้ยวันนี้ขาดใครอ่ะ
ขาดแน่นอนคนคนนี้
แน่นอน พี่เสือไปแล้ว
พี่เสือไปแล้ว
ล่าสุดเขาเพิ่งบอกว่าประกาศออกจากบ้านจานทีม
จริงๆเราตามกลับมาแล้วนะแต่เขาก็ไม่มา
กลับมาแล้ว ไม่มา
ว่าเลย
เขาน่าจะไปอยู่กับ
ใช่ คนคนนั้น
ใช่คนคนนั้น
คนไหนวะ
ไอ้คนคนนั้นที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะเป็นมะพร้าวป่ะ
อันนั้นมันโคโคนัท
คือ
ไอ้โคโคนัทนี่ที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะไอ
มาเล่นกัน
้ที่เป็นแบบใส่นมแล้วก็กินตอนเช้าป่ะ
อันนั้นมัน
โกโก้ครัน
เฮ้ยเฮ้ย
โกโก้คันนี่ใช่คนที่ชอบไปรัชดาปะอ๋อนั่นมันจานทีม
อะไร ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็นี่คือเรื่องราววัยรุ่นของวัยรุ่นเมกาดองครับผมทุกคนครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหัวฟ้า
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหัวฟ้านั่นแหละ
ดราม่าครับฟ้องครับ
ดราม่าครับ
ฟ้องครับทุกคนผมฟ้องแน่นอนครับ
ชอบตีเพื่อนครับ
MNJ ครับทุกคน
เอาแรกอ่ะกูให้ตีก่อนก็ได้อ่ะ
โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนกินตอนนั่นกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีดีเจดรีมเมอร์พลพลอยตันทีมเอ็มเอ็นโจ
ไม่ตีดีกว่า
เฮ้ย พี่อิ่มอิ่มนะครับ
เอากรอบๆเลยนะน้องกรอบเลยนะ
สาวผมทองแล้วก็พี่กี้นะครับขาดพี่เสือฝากถึงพี่เสือหน่อย
โอ้ยเฮียเสือปลา
เอาถึงพี่เสือนะครับก็กินโจ๊กให้อร่อยนะครับ
ฝากกด
สวัสดีครับ
อะไรนะ
กินโจ๊ก
ฝากถึงพี่เสือเหรอ
กินโจ๊กให้อร่อย
เฮ้ย
อุ้ย วันนี้แหละอร่อยแน่นอน
เนม
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาตี 1แล้วนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ทำการ กินอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสาวๆเต้นติ๊กตอกอยู่นะครับผมส่วนดรีมเมอร์ก็อัพเพลงใหม่อยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเพลงใหม่ผมก็ได้ตัดคลิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะอุ๊ยทำไมไฟบ้านนี้มันเยอะมากเลยอ่ะทุกคนคือแบบ มันทำให้ผมหล่อและใหญ่นะครับผมหมายถึงใจใหญ่นะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ก็วันชิวๆของวัยรุ่นหัวฟ้าก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าเดี๋ยวไว้มาพาทัวร์โอเคปะบ๊ายบายครับเจอกันรักคนดูนะครับ